ครับผมมิเตอร์เข็มเขาจะปล่อยไฟบวกออกที่ขั้วลบนะครับ ที่ขั้วสีดำเนี่ยเราก็จะเอา วัดครั้งแรกเราจะเอาสีดำมาจับที่ ขา B นะครับ แล้วก็เอาสีแดงไปแตะที่ขา C ผมจะแตะให้ดูนะครับ เข็มจะตีขึ้น เข็มก็จะตีขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาเราสลับเข็มเนี่ย เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ระหว่าง ขา B กับขา C นี่ เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะ แต่นี่เข็มเขาขึ้น แสดงว่าเขาช็อตนะครับ แสดงว่าเขาช็อต คือหมายถึงว่าช็อตทุกขานะครับ ตัวเสียก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็คือแนะนำว่าถ้าเราวัดนอกวงจรเนี่ยไม่อยากให้ตั้งเป็นย่านเสียงนะครับ เพราะว่ามันจะเช็ครั่วไม่ได้นะครับผมนะทีนี้ตัวเสียครับ ผมนำตัวใหม่มานะครับผม ซึ่งเป็นของเก่า ใหม่เขาเก่าเรานะครับ เป็นของถอดว่างั้นเถอะนะครับ สั่งมาจากร้าน ค้าลาซาด้านะแต่เป็นของถอดเขาบอกของแท้ถอดก็ลองซื้อมาใช้ดูนะ แต่ก็ ที่ซื้อมานะของแท้ถอดก็คือใช้ได้อยู่คือถอดออกจากเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ